การป้องกันตัวหากถูกจู่โจมจากด้านหลัง การโดนล็อคคอจากด้านหลัง ให้เงยหน้าขึ้นแล้วใช้มือทั้งสองข้างจับแขนฝ่ายตรงข้ามให้มั่น โน้มตัวลงไปด้านหน้า ใช้เท้าขัดขาฝ่ายตรงข้ามพร้อมทุ่มตัวลงไป